นี่จ้ะพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ได้ซ้ำนี่ละจ้ะได้หลายเติบอยู่เด้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายก็จะไปตากไว้เนาะนี่จ้ะอันนี้ที่ตากแดดไว้แล้วพี่น้องเอ้ยตากแห้งไว้แล้วพี่น้องนี่เห็นบ่แห้งดีดีนี่มีสองกระปุกจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่แห้งดีขนาดเลยเห็นบ่จ้ะเอาไปใส่อันต้มจืดแล้วก็ผัดขิงเนาะจ้ะเนาะนี่เห็นบ่ยายใส่กระปุกใส่กระปุกแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ยายออนก็จะพามาทะเลนะคะ พี่น้องทะเลพี่น้องสิพามาป่าจ้ะพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง แต่ป่าอยู่ทางพูนมันติดอยู่ติดทะเลจ้ะบ่รู้จะมีเห็ดบ่เด้อจ้ะเด้อสิมารอเบิ่งเห็ดหูหนูค่ะ พี่น้องจ้าเลยพาเบิ่งทะเลก่อนค่ะฝรั่งพาหมามาย่างทะเลจ้ะป่าคุณสายางไปพุ่นละพุ่นยายสิเข้าป่าคันบ่มีเห็ดก็สิกลับบ้านจ้ะพี่น้องพี่น้องพ้อแล้วเห็ดหูหนูแต่มันแห้งแล้วพี่น้องจ๋ามาบ่ทันเพิ่นนี่แหมนี่แต่มาเบิ่งหม่องไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะย่างตั้งโดนเพิ่งเห็นต้นอันนี้แหมพี่น้องต้นอันนี้ต้นอันนี้ต้นอันบ่ฮู้ชื่อจ้ะเห็นบ่นี่เพิ่นแห้งแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าหูใหญ่อยู่เด้นี่เบิ่งนี่แหมเพิ่งพ้อนี่พ้ออยู่เด้พ้ออยู่เด้นี่นี่แหมงามงามเนาะหูยเสียดายเพิ่นแห้งพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นแห้งแหมนี่ข้างล่างพี่น้องงามงามนี่เบิ่นบ่เลอะดินนำนี่เฮ้ยมามาเบิ่งหม่องไว้พี่น้องเวลาออกจะได้มาหานี่หูหนาฮักนี่ยายเก็บไปไปตากแห้งไว้งามงามนี่ไงนี่หน่อยนึงนี่นี่อีกนี่อีกเพิ่นนี่นี่นี่บ่อันนี้เพิ่นแห้งจ้ะพี่น้องนี่นี่แห้งเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นมาว่าท่านเพิ่นนี่แม่เพิ่นเฒ่าพี่น้องเบิ่งนี่เพิ่นเฒ่าพี่น้องพุ่นนะหูใหญ่อยู่เด้พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นฝนก็ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสิมันเซ็งหลายนี่จ้ะอุ้ยเสียดายเนาะมันแห้งเนาะเบิ่งนี่จ้ะนี่นี่น้อยนึงพี่น้องนี่เฮ้ยเนาะมาหาไว้จ้ะมาหาเลาะเบิ่งปลาเท่าไหร่เนาะ พี่น้องลักษณะป่าเพิ่นพุ่นน่ะเป็นตามีเห็ดอยู่เด้เนาะ แต่ว่าบ่บ่ค่อยมีต้นดอกอันนี้ดอกจ้ะพี่น้องจ้า นี่ ลักษณะป่าจ้ะพี่น้อง คันมาบางอาทิตย์ก่อนก็จะได้เก็บอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นแห้งแหม ลักษณะป่า สิเห็นบ่อยู่ติดทะเลพี่น้องฝั่งนู้นเป็นทะเล นี่พี่น้องต้นลักษณะเพิ่นสิเป็นจังซี่นี่ นี่ยายเห็นแล้วนี่ จุ่มหนึ่งนี่พี่น้องนี่ จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง อืมเบิ่งแหน่เพิ่นแห้งพี่น้องเอ้ย คุณน่ะเสียดายเนาะ มาบ่ทันเพิ่นแหม อือก็ยังดียังมีได้เล่มอยู่เห็นบ่นี่ เฮ้ย ยังได้เล่มอยู่เด้ อันนี้เพิ่นแห้งพี่น้องนี่ เอาอันบ่แห้งเพิ่นเนาะ นี่ เอาเก็บยากแท้ล่ะ มันอยู่ในหลืบ นี่ โอ้ยหล่นเนี่ย นี่แหละพี่น้องลักษณะต้นของเพิ่นสิเพิ่น ดอกเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดอัน เป็นน้ำอัน น้ำอันหยังเกาะน้ำผลไม้นั่นแหมจ้ะเพิ่นเอาไปเฮ็ดจ้ะพี่น้องแซ่บๆได้หอม นี่ลักษณะต้นของเพิ่นดอกก็จะเป็นสีขาว นี่ นี่จ้ะ ปุ่น หูปลาแหละพี่น้องมันเห็นปลาเพิ่นแล้วมาเบิ่งไว้ นี่อันนี้ก็น้อยๆนึงพี่น้องจ้ะ <laughs> นี่ เพิ่นเป็นน้อยๆเห็นบ่ จ้ะน้อยๆน้อยๆก็ปล่อยเพิ่นไว้เนาะ ไปเบิ่งต้นนั่นมีบ่จ้ะพี่น้อง มองนี่มีหลายต้นอยู่เด้นี่ เซ็ต อุ้ยมีอยู่พี่น้องมีน้องมีมีอยู่พี่น้อง นี่นี่เห็นบ่ นี่จะเป็นยายมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ มาประท่านเพิ่นเนาะเพิ่นแห้งแล้วก็มีอันนี้หูใหญ่อยู่นี่เห็นบ่ นี่จ้ะ นี่เนี่ย นี่เห็นบ่ก็ยังได้เก็บอยู่เด้ นี่จ้า หืมหูงามขนาดเลยเบิ่งเนี่ย นี่ นี่จ้า ยายหูปลาเลยจ้ะพี่น้อง หูปลาแล้ว มันจะออกไปเรื่อยๆแหละจ้ะฮอดเดือนมีนาพุ่น พี่น้อง เทิงๆมีบ่ บ่มีมีก็เอามาถึงหรอกจ้ะพี่น้องเอ้ย สายไปเบิ่งทางนี้มีอีกบ่จ้ะพี่น้องนี่ขาวๆนี่ ต้นขาวๆนี่แม่นเพิ่นเด้นี่ นี่ มีอยู่เด้พี่น้องนี่พี่น้องอุ้ยพี่น้องได้เก็บอยู่พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วจ้า <laughs> เห็นแล้วจ้าพี่น้องนี่ นี่พอได้เก็บอยู่พี่น้องพอได้เล่มอยู่ นี่พอได้พอได้เล่มได้เก็บคลิปอยู่พี่น้องจ้า เฮ้ยเนาะ นี่ นี่ เอาไปตากแดดใส่ ต้มจืดนะจ๊ะใส่ผัดขิงแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยผัดขิง เนี่ย อุ้ยขอขอนี่เลยมีพ่อได้เก็บอยู่พี่น้อง ขอนี่พ่อได้เก็บอยู่ อันน้อยแห้งก็จะบ่เอาดอกจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เอาใบไม้ออกก่อน นี่ ยังได้เก็บอยู่จ้าพี่น้องจ้า ดีใจจังเลยดิหูบักใหญ่นึงพี่น้องหูบักใหญ่นึงนี่หูใหญ่ใหญ่ หูใหญ่อุ้ยหูใหญ่ อืม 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 นั่นอีกพี่น้อง นี่อีกนี่อีก โอ้ยยังเก็บเก็บอยู่ ยังได้เก็บอยู่เด้ นี่ นี่แม่ อืมพี่น้อง คุณเพอเวอร์อยู่คุณจ้าพี่น้อง นี่ เพอเวอร์อยู่เห็นบ่นี่ อืม สะอาดคักพี่น้องอยู่สูงสูง นี่เห็นบ่ นี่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 จนงามพี่น้องเอ้ยเอาซ่อนมึงนะ งามงาม นี่อีก เห็นบ่พี่น้องอือ อือ เนี่ย เห็นไหม อุ้ยเสียงอีหยังล่ะ เสียงไม้ลั่นติ ไปไปหาต่อพี่น้องไปเบิ่งอีกมีอีกบ่ มากับคุณสามีก็สิบ่ปานใดพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาดนบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องอย่างใดก็ชั่วโมงหนึ่งสิแหม เนาะ เฮาขับรถเองบ่เป็นแหมอาศัยเพิ่นมาเนาะเฮาก็ต้อง เอาตามที่ได้แล้วพี่น้อง อันนี้ก็แม่นต้นเพิ่นได้พี่น้องนี่ แต่ต้นเพิ่นบ่ทันได้ตายเนาะเพิ่นอาจจะใบหล่นเนาะ ฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะ อันนี้แม่นที่จะอุ้ยนี่พี่น้อง พี่น้องเฮ้ยยายเห็นอีกแล้วพี่น้องนี่นี่ นี่จ้านี่จ้า มาเก็บเลยจ้า นี่ นี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่นี่บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่จ้า นี่พุ่น พุ่นฮอดพุ่นแต่บ่หลายพี่น้องมาเก็บเลย นี่พี่น้อง นี่ ยายตั้งกล้องไว้ นี่จ้า นี่จ้าเนื้อแต่จะบ่ได้เก็บเด้ คุณสามีโทรมาหันว่าให้ฉันเก็บเห็ดก่อนเขาฉันพอเห็ดแล้วสัน พี่น้องจ้านี่จ้า นี่จ้า ใหม่ออกว่าน้ำ นี่ เห็นบ่ ก็ได้เก็บอยู่เนาะจ้าเนาะ อืม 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 นี่ อืม เนี่ย เนี่ยจ้าเนี่ยจ้า นี่อึ๊บ อืม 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 ข้างล่างพี่น้องหูใหญ่ๆ นี่อึ๊บ อืมอืม ต้นหนึ่งพี่น้องแต่ต้นนี้บ่มีจ้า เพิ่นแห้งแล้วจ้าพี่น้องต้นนี้ ต้นนี้เพิ่นแห้งพี่น้องพุ่นเห็นบ่ เพิ่นเทิงพุ่นแม่เพิ่นแห้ง พุ่น หูบักใหญ่นึงเลยพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นเพิ่นแห้งเบิดพุ่นน่ะเห็นบ่ สาบลาบอยู่พุ่นน่ะเสียดายเนาะพุ่น มีอีกบ่จ้า เบิ่งซุ่มนี่มีบ่อ้อนี่ซุ่มนี่ ซุมนี่ก็มีอยู่พี่น้อง พี่น้องซุมนี่ก็มีอยู่จ้า นี่แหม อุ้ยหูใหญ่อยู่เสียดายเด้พี่น้องมาบ่ทัน แต่ว่ามันก็เหลือให้เก็บอยู่แต่พี่น้องมึงเนี่ย อุ้ยนี่เด้ เบิ่งเด้อพุ่น พุ่นแหมพี่น้อง ค่อยๆจ้ะพี่น้องจ้าสิค่อยๆจ้ะพี่น้อง จะไหวตาเด้อจ้าเด้อ พุ่นน่ะตำๆพุ่นแหน่พุ่นน่ะเห็นบ่ อืม เนี่ย ก็สิเล่มเอาจ้ะพี่น้องเนาะ ข้างล่างก็มีเห็นบ่พุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเน่าแหมพี่น้องพุ่นเห็นบ่ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน่าอุ้ย เสียดายเด้ อันนี้น้อยเพิ่นก็มีแหมพี่น้องเนี่ยอืม อืม อันเพิ่นเน่าบักหลายนะพุ่นน่ะ มีแต่อันดอกหัวบักใหญ่นึงอันเพิ่นเน่านั่น อืม ก็ยังดีอยู่นะเหลือให้เก็บอยู่เนาะ พี่ หูใหญ่ๆอุ้ย มึงเนี่ย อืม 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 อันนี้เพิ่นก็ อันนี้เอาได้อยู่พี่น้อง นี่ เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา อืม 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 เนี่ยนี่ อืมแหม อืมงามเนาะ อืม เนี่ย นี่เพิ่นแห้งเลยจ้ะพี่น้องแต่มันแห้งแบบนี้ก็ ยังเอาได้จ้ะพี่น้องดีกันบ่เดินตากโดน อืมนี่ นี่ นี่เห็นไหม นึกว่าจะไม่ได้เก็บซะแล้ว นี่จ้ะ อืม อืมเก็บยากอยู่นี่พี่น้องนี่ อยู่ในหลืบ มือก็เย็นได้นี่ นี่ หูบักใหญ่นึงแม่ <laughs> เอายากยาก อืม ข้างล่างเพิ่น นี่แม่ หูใหญ่ขนาดเลย อืม ไปล้างสะอาดสะอาดนะจ๊ะอันนี้ พี่น้อง ยายเราจะออกไปเห็นนะพี่น้องเห็นเห็นดอกเสียอีกแล้วอุ้ยยางผ่านพอดีเบิ่งเนี่ยพี่น้อง นี่ อุ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ เพิ่งนะพี่น้องนี่เห็นพอดีเลย นี่แม่ อุ้ย นี่ เบิ่งเนี่ย ดอกใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง อืม นี่ นี่พี่น้อง นี่จ้า เห็นบ่ นี่แม่ นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ พุ่น อืม พี่น้องก็จะออกเมื่อแล้วจ้ะพี่น้องยายอันแฟนเพิ่นรอจ้ะ มากับเพิ่นก็จังซี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า มาบ่ได้ดนจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ได้ซ้ำนี้แหละจ้ะมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นมากับเพิ่นเพิ่นก็ ย่างหลายก็ชั่วโมงหนึงเสียพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกอันคอมเมนต์ทุกการติชมนะจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์นะคะพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้าจุ๊บๆจ้าจุ๊บๆขอบคุณนะคะ